ถึงคิวเพชฌฆาตคางดำ เพื่อนๆคงจะได้ยินข่าวปลาหมอคางดำ ตอนนี้เต็มโซเชียลไปหมดเลย ไม่ได้เต็มเฉพาะโซเชียลนะครับ ในหนองน้ำในบึงในคลอง โอ้เห็นแต่หมอคางดำครูโย่ก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกันครับ ว่ามีปลาหมอคางดำ เคยเห็นแต่ปลาหมอตอนสมัยเด็กๆก็ไปเที่ยวตกปลาหาปลาก็ได้ปลาหมอมา แต่ก็ไม่ได้สนใจว่าจะคางดำคางเหลืองคางแดง รู้อย่างเดียวว่ามันอร่อยแต่ว่าก้างจะแข็งหน่อยนะครับ ถ้าใครเคยกินปลาหมอ คลิปนี้ก็เลยมาวาดปลาหมอคางดำให้ดูกันครับ ปลาหมอคางดำในสไตล์ลายไทยครับใส่ลวดลายเข้าไปในสไตล์ของครูโย่ลองดูกันครับอยากถามว่าใครเคยกินหรือยังครับปลาหมอคางดำรสชาติมันเป็นยังไงทำไมเห็นเขาไปทำลายทิ้งกันเยอะแยะมากมาย เราน่าจะมาทำเมนูอาหารพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสกะเพราต้มยำคั่วกลิ้งลาบน้ำตกเออน่าจะเป็นเมนูที่น่าลองเอามาทำกินกันนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับ ปลาหมอคางดำเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก สมัยก่อนเราก็เคยมีนะที่มีวิกฤตเกี่ยวกับ ตั๊กแตนใช่ไหมที่เข้ามากิน ทำลายพืชผลการเกษตรจนเสียหายแต่ทุกวันนี้ตั๊กแตน ไม่น่าเชื่อว่าเป็นอาหารอันโอชะ ที่ขาดตลาดเลย นอกนี้ก็ยังมีเลยนะหอยเชอรี่เห็นไหมครับแต่ก่อนจะมากัดกินต้นข้าวต้นพืชโหทำให้ต้องแก้ปัญหากันต่างๆนานาทุกวันนี้เป็นไงล่ะครับ ลาบหอยเชอรี่ ทุกอย่างก็มาทำกินเป็นเศรษฐกิจได้หมดเลยจน หายากนะครับลองทำเมนูใหม่ๆจากปลาหมอคางดำคางดำผัดกะเพราคางดำต้มยำคางดำคั่วกลิ้งเชื่อว่าคนไทยเราเก่งอยู่แล้วครับไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากมายเดี๋ยวก็กลับกลายเป็นผลดีมองวิกฤต นะให้เป็นโอกาสเป็นไงครับ ปลาหมอคางดำสไตล์ลายไทยของครูโย่ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิปแนวทางแบบนี้ก็ติดตามครูโย่ไว้นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ